มาแล้วค่ะ สับเท้าวิ่งเข้าหาขนมนะคะ นี่สับเท้าเข้าหาขนมค่ะ เอ้ย สับเท้าเข้าหาขนมค่ะ สับเท้าเข้าหาขนมค่ะ เอ้ย ฉลาดเกินไปแล้วนะคะ อ่ะ โอ้ อร่อย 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 ฟินเลยค่ะแม่ ฟินเลยค่ะ โอ้ อร่อย อร่อย อร่อยไหม อร่อยไหมคะ โอ้ อร่อยนะคะ สับเท้าเข้าหาขนมเลยนะคะ อ่ะ พอละ พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง นะ โอ้ อร่อย โอ้ ฟินเลยค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ น้องพลอยชอบมากเลยค่ะนะคะ ดูตานะคะ ตานางฟินมากเลย <laughs> โอ้ ของโปรดของมักของน้องพลอยอะ พอแล้วลูกนะ กินพอหอมปากหอมคอนะคะ อ้าว คุณพ่อบอกว่าให้กินเลยนะ อู้ <laughs> เสร็จน้องเลยค่ะ เสร็จหนูเลยค่ะ โอ้โห เสร็จหนูนู่นพี่บัวนะคะ ยืนกินหญ้ารอนะคะ อยู่ในป่า เละหมดแล้ว น้องพลอย โอ้โห อร่อย อู้ ฟินเลยนะคะ ฟินเลยค่ะ น้องพลอยบอกว่าฟินเลยอ่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งก่อนค่ะ ขอบคุณสวยๆค่ะลูกจ๋า ขอบคุณสวยๆค่ะ ขอบคุณสวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงไม่มาค่ะนะคะ เสียงไม่มานะคะ หนูเคี้ยวอยู่ค่ะ หนูเคี้ยวอยู่ อร่อยมากเลยนะคะ กราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ทั้งขนมและลูกพลับนะคะ น้องพลอยบอกว่าฟินมากเลยค่ะ ดูนะคะ <laughs> ขี้ตาก็ยังไม่ล้าง เอ้ย ไปทำงานได้ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ น้ำยังไม่อาบนะคะ วันนี้ไม่ได้อาบน้ำ อู้ เหยียบขาด ไปทำงานแล้วนะคะ ไปแล้วจ้า ไหนพี่บัว พี่บัวมา เดินทางไปทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้ไหนพี่บัวอยู่ไหนนะคะ เอ็นดูเด็กน้อยนะคะ จะไปหาพี่บัว จะไปหาพี่บัว อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จิ๋มก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะ ของเด็กๆนะคะ บ้านเปี่ยมสุขไว้เพียงเท่านี้ <laughs> ดูถามหาขนมนะคะ กับคุณพ่อนะคะ หมดหรือยังพ่อ หมดหรือยัง เอ้ย หนูน้อยกินจุนะคะ อ่ะ ไปไปไป โชคดีกับการทำงานนะจ๊ะ เด็กๆ บายบายจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ